โอ้โห
พี่ชาติคะ พี่ชาติอะอยากได้กันที่เตียงโซฟาหรือว่าระเบียงดีคะ
อีนี่ป่วยได้เดี๋ยวกูเนี่ยจะจัดให้หายป่วยเลย สำหรับผมเนี่ยได้ทุกที่ เก่งทุกท่าครับ
อีเตี้ย นี่มันจะเอาจริงเหรอวะ ถ้ามันเอาจริงขึ้นมากูทำไงนี่วะเนี่ย ไม่หรอก มันไม่กล้าหรอก เออ ช่างงานออย ว่าที่โซฟานี่ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นที่ระเบียงอ่ะเดี๋ยวถ้ายากไปเราจะตกไปตายได้ อีกอย่างนะคะ ออยอ่ะชอบความ privacy ต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึง
ยังจะกระแดะอยู่ได้เดี๋ยวกูเนี่ยจะจัดให้หายกระแดะเลย อ๋อ ที่ร้องเนี่ย เพราะว่าตกใจหรือว่าชอบกันแน่
ชอบค่ะเอาอีกเอาอีกชอบ
ได้ แต่พี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าเวลาพี่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> พี่จะชอบใช้ความรุนแรง เวลาพี่ดู Fifty Shades of Grey แล้วมันทำให้พี่มีอารมณ์ พี่มีอารมณ์ พี่เป็นคนซาดิสพี่ซาดิสโอ๊ย ต่อ ต่อต่อต่อ พี่จะกิน
นี่มันจะตกกูจริงๆเหรอเนี่ย
ผมไม่ใช่ชีต้าผมชื่อชาติและชาติเนี่ยก็จะต้องจูบเพื่อนโอ้ย
อีบ้าอีบ้า
ยีหลอกลูก มึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะเอามึงอะฮะ โอ้ย ปั้มมึงนี่นะ เหนื่อยเหมือนปั้มวัวปั้มควายเลยเนาะ